นี่
แกงอะไร แกงปลากระป๋อง แกงปลากระป๋องสิ
แกงปลากระป๋อง
อืม แกงปลากระป๋อง
แกงปลากระป๋อง
ป้าป้า put this one only noodle put in okay เนี่ยอเลย put all เดี๋ยวแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น
สมุนสง
ใส่แกงปลากระป๋อง
แกงปลากระป๋อง
ใส่วุ้นเส้น
แซลมอนแสง
ครับ
ครับ
Vad ger du mig?
นั่นแหละ
ถึงบ้านค่ะ กินตำแตงใส่บะกอกดูข่าวน้องแตงโมไปด้วยก็อันนี้ไปด้วย โอ้ แกงปลากระป๋องพอได้สดห่อนๆพี่น้องเอ้ย อากาศก็จังสี่ละค่ะ เพิ่งถึงบ้าน ถึงบ้านแล้วค่ะ มาสด สดสดแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอเป็นสตอรี่แบบเหนื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มาจากต่างจังหวัดค่ะ ให้ผัวแกง อันนี้ให้เฮ็ดพอเปปีเลยล่ะ อืม วันนี้ใช้สูตรเข้มข้น อร่อยมากปลาร้ายายณีโอ้ดูข่าวน้องแตงโม ดูข่าวน้องแตงโมไป ขอแสดงความเสียใจกับน้องแตงโม กับครอบครัวน้องแตงโมเด้อค่ะ เกิดชาติหน้าไปขอให้เกิดเป็นคนหน้าตาสวยเป็นดาราที่สวย ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยเศร้าใจอยู่เด้พี่น้อง เป็นอย่างถึงให้ความสำคัญของน้องแตงโมว่าติค่ะ จริงๆเขาก็บ่แม่นญาติโกโหติกาเขาดอก เพราะว่าน้องแตงโมเขาเป็นดารา เป็นดาราที่มีชื่อเสียง ถามว่าน้องแตงโมทำอะไรต่อประโยชน์คนให้กับเมืองให้กับคนไทยบ่ สำหรับตัวข่อยข่อยก็ เห็นความเขาก็เป็นดารามีชื่อเสียง ค่าโตเขาก็มีเนาะค่ะเนาะ เขาก็เสียภาษีให้กับประเทศไทยเยอะเหมือนกันเจ้าค่ะ ด้วยความเคารพ เกิดชาติใดก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อน้องแตงโมเอ้ย เกิดชาติหน้าขอให้โตได้ หน้าตาสวยๆเป็นดาราที่โด่งดังกว่าเดิมสิบเท่าพันเท่าได้อีหลาก่อนคำ อายุยังน้อยอยู่เลยสามสิบกว่าปี สามสิบกว่าปีสามสิบแปดปีนี่ยายนี้เพิ่งมีน้องหนูนะ เป็นดาราที่หน้าตาสวย ดูยังไงก็ไม่เบื่อน้องแตงโม ทัศนคตินางก็ดีด้วย ทัศนคติน้องโมดี อืม ตำแตงไส้บะกอกค่ะ ไปบ้านปู่บ้านย่าเพิ่งมา ทางนี้ก็ปวดหัวน้ำข้าวคือกันละพี่น้องข้าวอัน ยูเครนกับ กับรัสเซียเนี่ย อืม ผ่อนเสียงนิดหน่อยให้ได้ไหมคะ รถทหารขึ้นไปทางทางเหนืออู้หลายหลายมื้อนี้พี่น้อง รถทหารสวีเดนข่อยมาอยู่สวีเดน สิบกว่าปี ข่อยเพิ่งเห็นรถทหารแตกซุนซานซุนซานซุนซานมื้อนี้ โอ้ยถ้าเกิดสงครามแม่หนูนาจะได้กลับประเทศไทยง่ายบ่น้อพี่น้องเอ้ยขอให้ผู้ข้าได้กลับประเทศไทยไวๆเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้มวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ กินกินน้ำมูกก็แตก เราก็จะ นี่ค่ะ รอเตรียมข้าวเตรียมของนี่แหละค่ะเก็บเก็บของป้าป้าน้าๆค่ะ อพาร์ตเมนต์ก็จะส่งให้เขา อยากกลับเมืองไทย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ